เอาก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับ อยู่กับผมนะครับ My_dan วันนี้เราก็จะมาตีกิลนะครับ อืม มาช่วยเพื่อนของเราตีกิลนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อน <laughs> ไม่รู้จะเรียกเพื่อนหรือเปล่า ในการเข้าเล่นนะครับ ก็จะเล่นในระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
风有九霄，雨天雷，风卷雨来，云遮日，万圣之念。
จนถึง สองทุ่ม ในการเล่นอย่างนี้ก็คือเป็นการกิลก็คือให้เราไปตี
地灵的光华即将绽放。
ให้เราไปตีเถอะ
你已经输了。
灼烧之之爆裂吧！
ตัวละครผมก็จะมีดังนี้นะครับ ซึ่งมันก็มันก็ไม่ได้โหดมาก
一往无前。到此为止了。
ไปแล้วครับถังซานตอนนี้ก็เรากำลังจะชนะแล้วนะครับ พลังทีมผมรวมอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้รวมอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับ ซึ่งมันก็สำหรับผมผมว่ามันน้อยนะ เพราะแบบคนที่มีเลเวลเท่าผมอ่ะ เออ บางคนมันแบบแสนเก้าเออสองแสนก็มีอ่ะ เออ เลเวลเท่ากัน
啸天机，
พลังมันเยอะกว่าครับ
风有九霄，雨天雷，暗骨魂领域。
แล้วแบบตัวละครเขาก็แบบโอ้โห ฟ้าฟรีมากเลยครับ
你将被痛苦淹没。
ของ
你已经输了。
ทีมผมเนี่ยสู้ใน rank ไม่ได้เลย คือใน rank อ่ะ
蓝银出自阵。
มีแต่คนโหดๆครับ คือมันเป็นแบบ rank มันเป็นแบบสู้กันแบบทั้งหมดอ่ะ
幽冥附体。
ตั้งแต่เซิร์ฟหนึ่งจนถึงเซิร์ฟล่างสุดอะเอามาสู้กัน บอกเลยแบบโคตรโหดอะสู้ไม่ไหวจริงๆคือมันต้องจัดทีมที่แบบว่า
解毒小腊肠，黄鼎万钧锤。
มีตัวสนับสนุนสองตัวประมาณนี้ครับ แล้วก็ damage
风卷雨来，
damage สักสองตัว
云遮日。
เพราะเกมมันจัดได้หกตัว
你已经输了。
แล้วก็สายควบคุม ทีมผมยังปั้นไม่สุดนะครับ อันนี้เวลแต่ละตัวอยู่ที่สี่สองสี่เอ็ดครับ ในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมของในกิลก็จะเป็นพวก
火焰熊熊燃烧，
จัดงานเลี้ยงแล้วก็ปกป้องนิกายนะ
七宝，增米。
อ่า
风有九霄，
เราเจอหลงหลงครับ แล้วก็มี
雨天雷，
赤焰灼烧。
ส่วนมากผมจะจำได้แต่
地灵神光，
ชื่อเพื่อนพระเอกนะครับ
破电击雷，
บางอาจารย์ก็จำได้เป็นบางจำชื่อได้เป็นบาง
看小爷我发威！
吃了我的肠，打架就更强。
ตอนนี้ทีมผมสตันหมดเลยครับจังหวะนี้ ฝั่งตรงข้ามเขายังคงอยู่นี่ครับ ไอตัวอ้วนๆอ่ะ
香肠环保，
มันชื่อปาวุธจิน
置之死地而后生。
เรียกเรียกปาวุธจินไปละ
流转吧，
เรียกว่าจะอ้วนแล้วกันนะครับคือแม่งตัว
七。
龙之域，
โคตรแรงถ้าแบบส่วนมากคนจะปั้นตัวหลัก
灼烧之之爆裂吧！
地灵的光华即将绽放。
จังหวะนี้เราก็ค่อนข้างสูสีครับ
缠绕。
ตอนนี้ความได้เปรียบยังไม่ได้เป็นของผมครับ โหตีไม่เข้าเลยครับดูดิ เขาน่าจะอัพมาดี ตัวผมก็ตายเกือบหมดแล้ว ถ้าผมโดนตีทีเดียวผมก็น่าจะแพ้
到此为止了。
七宝真言，
นะครับ เหมือนจะเป็นท่าของวงแหวนที่สี่นะครับ
必胜！
恢复大香肠。
ไอ้ตรงที่มันเป็นพื้นที่มันเป็นรูปดาว
凤凰啸天兮。
ครับตาย อืม ตายครับ เหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว
化为灰烬吧，
นี่คือเอ่อ
流转吧，
แคลนของอาจารย์ถังซานนะครับ
七宝光华。
ปึ๊บ โอเคครับ ผมน่าจะชนะละ เพราะว่าเขาเหลือตัว damage แค่ตัวเดียว แล้วตัว damage ผมมันเป็นตัวที่ ถ้าเพื่อนร่วมทีมตายครับ มันจะตีแรงมาก อืม แล้วแบบสองตัวนี้มันเป็นสาย support ซึ่งมันไม่มี damage อยู่แล้ว
七宝，
ผมชนะแน่นอน
聚力。
ผมไม่ปล่อยเล่นเลย จัดจะแพ้แพ้เลยชนะ เดี๋ยวโอ้โห ชนะเฉย ครับตาต่อไป คือมันต้องสู้จนกว่าเวลาตรงเนี้ยมันจะหมดครับ มันจะมีให้สู้สองครั้ง ประมาณ เนี่ย
看小爷我发威！龙游九霄，
มันจะที่ยี่สิบสี่ ไม่รู้ว่าคิวของเพื่อนๆเป็นแบบผมหรือเปล่า
御天风卷雨来，云遮日。
来陪小五玩游戏吧。
ถ้าในเวลาที่แบบกำหนดของเกมก็คือสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่า
碧云不阵。
เซิร์ฟที่อยู่ผมเนี่ยมันเริ่มเล่นตอนหนึ่งทุ่ม ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ชนะใสๆไปครับ คือมันเป็นอันดับครับ เราตีได้ ถ้าเราติด ถ้าเราอยู่อันดับหนึ่งเราก็จะได้ เอ่อ มีรูปเราขึ้นไป อันนี้ผมแบบ
龙游九霄，
นี่ครับ อันนี้คือการ
御天，你将被痛苦淹没。
อันดับหนึ่งก็จะอยู่ข้างบน
你已经输了。
โอเคครับ เราจบกันไปที่เรียบร้อย คลิปนี้น่าจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบสอง สิบสาม นาทีนะครับ เออ ตอนนี้ผมก็ตกมาอยู่อันดับหกแล้วครับ
破电击雷。
ซึ่งผมไม่ค่อยได้อัดเด็กเลย คือมันแบบมันเล่นยากนะสำหรับผมว่า เอาละครับ จังหวะนี้ คือเราไม่ได้หมาย เราไม่ได้จะเจอแบบคนอ่อนๆตลอดนะครับ บางทีเราเจอคนโหดๆกว่าเราก็มีครับ แบบ
火焰熊熊燃烧，龙游九霄，天雷，碧云不阵。
ถ้าเพื่อนในกิวเราเก่งจริงๆ เพื่อนในกิวก็แตกได้ ไปย้ายเสีย ในการเล่นของเกมนี้นะครับ ให้ดีก็ควรจะแบบเล่น เน้นเนื้อเรื่องแล้วก็ไปเล่นด่านสำรวจ เนี่ยครับ อันนี้ผม เอ่อ เหมือนเวลาจะหมด ใช่ครับ เวลาหมด เอ่อ ผมอยู่อันดับสามของกิลนะครับ จังหวะนี้ อ้าว จบแล้วครับ หมดเวลาแล้ว อ๋อ อีก อีกยี่สิบวิจะเริ่มนะครับ พอเราตีเสร็จเนี่ย เราต้องรีบไปที่มังกรนะครับ เพื่อร ต้องเอาอันเนี้ย เราต้องไปอัพเนี่ยครับเราต้องอัพมันปึ๊บเรามีอยู่แปดสิบเราก็อัพ พอเราเล่นเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ของนะครับเป็นพวกกล่องดอกไม้ครับเอาไว้อัพตัวละคร ดอกไม้นี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีให้เราได้ โอเคครับจบแล้วครับนี่ครับ หมดเวลาพอดี ซึ่งการเล่นของการตีกิลก็อยู่ประมาณ เอ่อ หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มห้านาทีถึงหนึ่งทุ่ม ยี่สิบนาทีครับ คลิปนี้สั้นกว่าที่คิดไว้นะเนี่ย ผมนึกว่า
有志不在年高，
จริงผมมาช้าไปหน่อยครับตามจริงมัน
有毒之
有志不
ถ้าให้เล่นตั้งแต่แรกอะมันนานกว่านี้
我定不负家族。
เพราะว่าการตี
有志不在年高，
การตีกิวอะมันแปดนาทีระยะเวลา
我定
小我
แปดนาทีครับ
有毒，
有志不在年高，
ผมเข้ามาตอนมันเหลือแค่
无志空活百岁。
สองนาที
我定不。
小我。
นะครับถือว่าเราช่วยกิวไป เราก็ออกกิวนะครับ ภารกิจกิวเนี่ยทำทุกวันนะครับมันก็ช่วยมันก็ทำให้เราได้ของรางวัล จากกิว เออตรงนี้ก็เป็นจุดรับเพชรนะครับเพชรย่อย อ่างเปา บางทีก็ได้สอง สิบเจ็ด สี่สิบแปดเพชรนะครับนี่ครับเราตีเสร็จเราก็จะได้ ของมา ก็เป็นกล่อง พวกเดี๋ยวเรามาดูกันในเป็นกล่องอะไร ครับก็เป็นกล่องสุ่มเอาชิ้นส่วน เอส เอส อาร์ ไว้อัพตัวละครนะครับแล้วก็ กล่องดอกไม้ แล้วก็ที่อัพวงแหวนแล้วก็ที่อัพไอ เอ่อกระดูกวิญญาณนะครับ ปึ๊บเราก็เปิดไป นี่ครับได้ ชิ้นส่วน เอ ส อาร์ มาเอาไว้อัพตัวละคร อ่าไหนๆมันก็เออคลิปมันจะสั้นเกินไปเนาะ
有志不在年高。
ตั้งชื่อคลิปอะไรดีเนี่ย
能来到这里。
ตั้งชื่อคลิปว่าตีกิวแล้วกัน มันไม่ใช่ตีกิวอ่ะเหมือนเป็นการแบบ แข่งกัน แข่งว่าใครจะอยู่อันดับหนึ่ง อ๋อนี่ครับเดี๋ยวเรามาตีบอสแล้วกัน นี้ก็จะมาเป็นบางวันนะครับ อันเนี้ยผมแนะนำให้เล่นมันเล่นได้สองครั้ง ยิ่งเลเวลสูงเราก็ยิ่งสู้ได้โอ้ ดูดิ ดูของดิครับอืมไอตัวนี้ เหมือนจะเป็นปลาฉลามที่อยู่ในตอนล่าสุดนะครับตอนล่าสุดของถังซาน ที่โพไซดอนมันขึ้นขี่ถ้าผมจำไม่ผิด อันดับแรกเราก็ต้องเข้าไปครับอันนี้ครับมีห้องอยู่ครับเรากดเข้าห้องไป ห้องเต็มแล้วนะครับ ว้าวดูซิเขาจะ บางทีเราเข้าห้องไปเขาอาจเตะเราออกนะครับเพราะพลังเนี่ยโอ้โหเวลสี่เจ็ดพลังสองแสนหกนะครับ เขาเตะผมออกนะครับเนื่องจากว่าพลังผมไม่มากพอ โอเคผมจะเข้าคนนี้นะ คนนี้พลังแสนสามครับผมพลังแสนเจ็ด บางคนเลเวลสี่สิบสี่แต่พลังสองแสนก็มีนะครับ นั่นน่าจะเป็นแบบพวกเติมอะครับ ถ้าไม่เติมแล้วแบบเกมเนี้ยมัน มันก็มีข้อแตกต่างอะถ้าเติมแบบ ถ้าเติมจริงๆอะมันจะมีให้แบบเติมเพื่ออัพ อัพตัวละครอะเออให้ห้าดาวสี่ดาวแบบเนี้ย ดูเหมือนคนนี้เขาจะไม่เล่นด้วยเลยครับ โอเคเราเจอคนใหม่แล้วครับ กดเข้าไปโอ้ เดี๋ยวผมสร้างแล้วกัน เราเราเราก็รอคนเข้ามานะครับ มาดูกันว่าเราจะตีไหวไหมครับ โอ้โห พลังสี่หมื่น อันนี้ถ้าเราเจอพลังสี่หมื่นนี่คือเราเล่นไม่ไหวนะครับ เนี่ยพลังต้อง พลังต้องอยู่ประมาณตรงเกณฑ์มันอะเออหรือต่ำกว่าเกณฑ์มันนิดนึง เนี่ย อันนี้คือระดับยากสุดนะครับ นี่ของรางวัลก็จะของรางวัลก็จะดีขึ้น วงแหวนวิญญาณสี่หมื่น สี่หมื่นปีนะครับ อันนี้ขนาดง่ายสุดก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าหมื่นปีอะถือว่าดีมากเลยนะ เฮ้ย สวย เข้าแล้วครับ คนนี้เขาจะให้เราเล่นด้วยหรือเปล่า โอเค เขาให้เราเล่นด้วยนะครับ ไปเรากด เล่นกันเลย โอ้ตัว เนี่ย อันนี้เป็นตัวละครใหม่นะครับ ปีปีตรงนะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย เขาสุดจริงๆครับ ผม ผมก็สุ่มตอนเช้าอยู่ แต่ผมไม่ได้สุ่มตู้ปีปีตรง ผมไปดู skill มาแล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดนะว่ามันดีตรงไหน แต่ ผมเป็นคนอวยพระเอกไง ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า ถึงตัวมันจะแรงก็เถอะ แล้วก็ปล่อยแม่งเล่นอัตโนมัติ
东游九霄，御天雷。
ผมไม่ค่อยอยากเล่นเองนะ ส่วนมากก็จะให้บอทเล่น ดูเหมือนเราจะอยู่ที่ ใต้เกาะมหาสมุทรนะครับ สู้กับปลาฉลาม เนื่องจากเกมนี้ เออท่านผู้ชมเป็นเหมือนผมหรือเปล่าครับ
地狱魍魉，缠绕，
คือแบบว่า ผมอะไม่ต้องโหลด อันนี้ผมได้โหลดจากหนึ่ง
万钧锤！
เก้าแล้ว คือโหลดจากแท็บแท็บ เออ แล้วแต่ก่อนอะเวลาจะเล่นมันต้องกรอกรหัสแล้วก็
狂风永不停歇。
ใส่เลขบัตรประชาชน จีน แล้วก็ใส่ชื่อจีนครับ แต่เดี๋ยวเนี้ย
恢复大香肠。
เออ มันเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ คือผมกดเข้าเล่นได้เลย ไม่ต้องใส่ อันนี้ผมไม่รู้มันเป็นเพราะ ทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่า หรือเกมมันปรับแล้ว
永恒之创。
นี่ตัวละครดีตรง พันสาม
我乘风破浪。
โอเคครับ อ่า ตัวอะไรวะเนี่ย ดูครับ อืม ปลาฉลาม ลายแม่งเท่นะครับ ตาคล้ายๆเวนอม คืออยู่นะ เออ เออดิ
还不臣服于我！
เอาแล้ว พูดพูดไม่เข้าเลยว่ะ เข้าแบบเจ็บ
万鬼哭嚎。
你已经输了。
พลังตีตี ตีอะไรวะ อ๋อ สวยครับมันตีตัวละครเพื่อนนะครับ ตีผมตัวละครเพื่อนอยู่ไม่แรงเท่าไหร่ ดูเหมือนจะถึงมากนะ ผมรอ ไอ้นี่ก่อน
置之死地而后生。
เราเล่น ของเซิร์ฟ ไต้หวันหรือเปล่าเนี่ยแหละ ถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ
龙卷风刃，
มันต้องเข้าไปล็อกอินในเว็บอะ
风有九霄，
อืม
御天雷。
ดูเหมือนเขาจะเล่นเองนะครับ แต่ผมให้บอทเล่น ที่ที่มันนานเนี่ยเพราะว่า
蓝银出自阵，
คน คนจีนเขาเล่น เออเขาบังคับเองอ่ะ เออ นะครับ โอ้โห
破电击雷，
ปลาฉลามที่โพไซดอนนั่งขี่แม่งตัวโคตรใหญ่
我乘风破浪。
คือเล่นในเนี้ยมันดีตรงที่มันได้วงแหวนวิญญาณที่ดีมาก แล้วแบบเอาไปใส่ตัวละครที่เราอยากใส่
接受你的命运。
ดูดิเวลเท่ากัน แต่พลังของเขาแบบ สองแสนมั้ง
你的影子已
ใช่ไหม
缠绕，
เราแค่แสนเจ็ดเอง ตัวผมมันยังอัพ มันยังอัพไม่ถึงเวลสี่สิบหกครับ
香肠环保，
แล้วมันก็แบบยังไม่ได้อัพขั้น
风卷雨来，云遮日。
ขั้นวิญญาณอะยังไม่ได้อัพ
神风叱咤，
ตาม ตามเวล นี่คือแบบสายฟรีนะครับผมไม่ได้เติมเลยคือแบบเล่นเอง เล่นอย่างเดียว คือแบบเล่นตั้งแต่มัน ตามจริงมันมันเปิดตั้งนานแล้วครับแต่เป็นแบบ เอ่อเวอร์ชันทดลองของจีน ผมก็ไม่ได้เล่น ผมเพิ่งมาโหลดเล่นตอนที่มันบอกว่าเปิดเป็นทางการ
狂风永不停息，狂点万钧锤。
นี่ครับ เฮ้ยโจ๊กเกอร์แรงมาก โอ้โห เอาเรื่องครับ ถังซานผมเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วครับตอนนี้ถังซานเวอร์ชันค้อนผมก็
我
เลือดครึ่งนึงแล้วก็เกาะครึ่งนึงครับตัวนี้เข้าแรงมากเลยครับไอตัว
乘风破浪，
ค้อนอะแรงมาก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค้อนไม่ใช่ค้อนไอตัวที่มันใช้
狂风永不停歇。
เนี่ยเออไอตัวลมอะ โคตรแรงเลย
永恒之创。
ของฟรีนะ ยังลังเลอยู่เพราะผมจะย่อยตัว
你的影子已经被怒龙之域，
จะย่อย
到此为止了。
เออ ตอนนี้ผมเอาไปลิงก์นะครับเอาไอ้ตัวนี้ลิงก์ไปให้ไอตัว
龙卷风刃，
ไอตัวที่มันใช้ปีกตะกี้เนี่ยของผม นี่ครับเราก็จะชนะแล้วนะครับ
破电击雷。
โอ้มชนะแล้วครับโอเคครับเป็นตัวละครผมใช่หรือไม่ โอเคครับเราชนะ นี่ครับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งจุดห้า ปีเฮ้ยวงแหวนนี้ผมยังไม่เคยโอ้โหได้วงแหวนใหม่นะครับอันนี้เป็นวงแหวนที่ปลดตอนเลเวลสี่สิบเจ็ดนะ ซึ่งเลเวลผมอ่ะมันสี่สิบหกอยู่ มันเป็นคือมันเป็นการสุ่มอ่ะเออสุ่มวงแหวนวิญญาณ โอ้เลเวลแต่ละคน พลังแสนสามอ่ะไหวปะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเราสร้างก็ได้ครับได้อยู่ครับ คือเราควรจะหาคนที่มันเลเวลเท่ากับเราไว้ดีกว่าเออเราไปปลดเล่นด้วยกัน ถ้าตัวผมโหดกว่านี้ผมก็อาจจะแบบเออแบกคนอื่น พลังเก้าหมื่นสี่ เก้าหมื่นสี่จะไหวไหมวะอาไปลองดูกันนะครับ ว่าพลังแค่นี้จะสามจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ว่าไหวหรือไม่ <laughs> นะครับถังซานผมสองหมื่นเก้าไอตัวสายฟ้าผมก็สองหมื่นเก้านะครับ แล้วก็มีเอ่อแฟนของอาจารย์ถังซานสามหมื่นกับถังซานเวอร์ชันละครสามหมื่นนะครับ พลังโจมตีนะที่พูด เสียเวลาครับ ผมไม่ค่อยอยากเล่นตี
有九霄，
ถ้าตีได้ก็ตี
天雷，万古魂。
你已经输了。
โอเคครับ ตีไม่ค่อยเข้า แต่ตีเพื่อนเข้า ตัวเพื่อนแบบลดฟูบลดฟูบ
我
โอ้คลิปนี้
乘风破浪，
นานอยู่นะ ผมว่าจะทำแค่ประมาณ สิบสอง สิบสาม นาที เอาเป็นว่าถ้าเราชนะตานี้ก็จะจบคลิปแล้วกันนะ ว่าเรามาเล่นกิจกรรม
在利爪中碎裂吧！
ภายในวันนี้
一往无前，
ส่วนมากกิจกรรมกิจกรรมมันจะเริ่มประมาณหนึ่งทุ่มอืม
香肠短宝，
คือถ้าเราเล่นครบเจ็ดวัน
火龙，
คุ้มมากเลย
到此为止了。
เออบางคนที่ถามว่าผมก็ได้ทำคลิปสรุปเกี่ยวกับวิธีรับตัวถังซานไปแล้วนะครับ ก็คือท่านต้องแบบวันหนึ่งอ่ะต้องทำภารกิจในนั้นอ่ะให้เสร็จประมาณ
你已经输了。
เจ็ดแปดเก้าอัน เออ แบบมันซื้อไส้กรอกเล่นได้ ใช่ ซื้อไส้กรอกเล่นได้ แล้วก็ไปดูไปดูคนสู้กันแล้วก็ไปเล่นตีกับคนอื่น สักครู่หนึ่งครับ โอเคครับกลับมาแล้วครับไอ้ยาโอ้โหตัวตัวเพื่อนตายหมดแล้วครับ ตอนนี้ตัวเพื่อนเหลืออยู่หกตัว
黄影万钧锤，
万古魂灵域，
โอ้ my god โอ้โหตัวสายฟ้าผมก็ตายแล้ว
朋友九霄，天雷，
你已经输了。
รอดูว่าเราจะไหวไหมคลิปนี้น่าจะมีการตัดต่อเพราะว่าเสียงเพลงอ่ะ เออ มันเสียงเพลงในเกมมันก็เออเป็น
朋友九霄，
มันดีอยู่แล้วครับ
天雷，
เอาง่ายๆอุ้ย
火龙，咆哮吧！
โอ้บอส บอสตัวที่สองไม่น่าไหวว่ะ โอ้ดูดิ ไม่น่าไหวอ่ะเล่นกับคนพลังต่ำแล้วมันแบบมันสู้ยาก
破电击雷，
到此为止了。
ตายหาหมดละ ตัวเพื่อนตายหมดละ จะรอดไหม
一往无前。
อืม ดูดิครับ โอ้โห บอสแบบโหดมาก ตอนนี้เหลือถังซานแล้วก็ โอเคครับ ตัวเพื่อนจะไหวปะเนี่ย เกมนี้น่าจะยืดเยื้อ ลวกไม่เป็นไรครับถังซานคอร์สผมขึ้น
万钧锤
คือแบบมันตีแล้วมันได้เลือด น่าจะอยู่ที่พัด หลอดแตกละ ตายแล้วถังซานผมถังซานผมจะตายแล้ว ได้โล่กลับมา แม่งตีโล่โคตรแรงเลย โล่แตกหมดละ โล่โล่เต็มเลยครับ อือหือ โหเกมนี้โคตรยืดเยื้อนะ คือมันตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากเลยนะ ที่ผมเคยเจอมาในการเล่นกิจกรรม
一往无前。
สวยครับเลือดถังซานผมเด้งกลับมาเต็มหลอดเลย แต่ว่าจะดีใจก็ดีใจไม่ได้หรอกอืม โอเคครับเหมือนเดิมแล้วครับ สองหนึ่งแล้วจะไหวเปล่า
置之死地而后生。
โอ้คลิปนี้แบบ ถังซานผมเลือดแบบว่า ถ้าถังซานผมตายนะครับตัวตัวนี้ก็จะได้เลือด ผมว่าถังซานผมน่าจะไม่ตายว่ะ
一往无前。
ได้ดูเลือดมาเพราะ skill ผมผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวที่มันแบบตีหมู่เลยนะตีธรรมดาก็หมู่อันตีมันก็ยังหมู่ เออ มันจะหมู่หมดไม่ได้ การต่อสู้นี้เป็นการต่อสู้ที่โหดมากครับ
置之死地而后生。
โอเค โอ้โห เดี๋ยวถังซานแล้วครับถังซานชนะหรือไม่
一往无前。
ถังซานผมอึดมากครับ อืมสวยดูดเลือด สวยงาม ถ้าถังซานผมสี่เกียรก็จะตีแบบรัวๆโอเคผมจะตี
置之死地而后生。
เสียหายละ ผมไม่ทันโอเคครับ ยาวๆครับก็คือตีไม่เข้าครับตีถังซานไม่เข้าสวย เอาดิเอาดิตีไม่เข้าอ่ะผมจะเก็บเกรดไว้ ผมจะเก็บเกรดไว้นะครับผมจะใช้ ท่าอันท่าที่สาม
置之死地而后生。
ไปเลยครับ บุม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 จบครับชนะอือหือ สวยงามโอ้โหจบคลิปได้ดี เรียบร้อยเกือบตายใช่ สวยได้วงแหวนวิญญาณสองหมื่นสองหมื่นปีนะครับ แล้วก็ได้เอ่อวงแหวนวิญญาณ เอ่อพยัคฆ์มาหนึ่งปีแล้วก็วงแหวนวิญญาณสาย support มาอีกหนึ่งปีโอเคครับเราก็เล่นครบไปแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะครับ อืม กับการเล่น กับการตีกิลแล้วก็ตีบอสนะครับ อืม นั้นเราขอจบคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็กินเวลาไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ กะจะทำแค่ประมาณ สิบ นาทีนะ แต่คลิปนี้มันยาวมากเลย ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย